หมดโอเอ็มหมดโอเป็นไม่ชอบ
สวัสดีครับผม beam สี่เจ็ดนะครับ วันนี้ผมได้ challenge หนึ่งนะครับ Talking Ben นะครับเขาจะมา หนึ่ง วี หนึ่ง กับผมเนี่ย Arsenal นี่ครับผมนะ โอเคไหนเบนลองพูดสิเบนพูดหน่อยเบนเฮ้ยเย็ดแบงค์อ่ะแบงค์เออเนี่ยเบนตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับผมปะก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมปะเบนอยู่ทีมฟ้านะเบนอ่าปะ let's go let's go มาเริ่มเลยเบน let's go let's go เริ่มเลยเบนไหนดูดิเบนมันจะตัวตึงเอาเบนก็เริ่มเลย นี่โดนหัวไปช็อตแรกโดนไป เบนหัวเราะเบนหัวเราะ
Yes.
เออเบนอย่าอย่าเบนปึ๊บ ผมอาจจะเล่นกากเลยนะครับผมอาจจะแบบ เออเบนหัวเราะเบนหัวเราะชอบใจผมอาจจะเล่นกากเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น Arsenal เลยช่วงนี้เนาะก็เลยแบบ เออก็เลยแบบไม่ค่อยแบบยิงหัวกันหัวคมๆ เออนะครับเออเบนอยู่ไหนเบนเบนอยู่ไหนเบน
Yes.
เฮ้ยเหมือนเจอเหมือนเจอ แตก เบนจ๋าเบนจ๋า ไม่ได้เบนไม่ได้เบน โอ้ยแม่งโดนโดนตัวรอบสุดท้ายอะไรโนอะไรเบนเอามาดิเอามาดิปัง <laughs> เบนเอ้ยเบน ออกมาปั๊บปั๊บเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ได้อะเฮ้ย โอ้เมื่อกี้ผมวางเป้าผิดปั๊บปั๊บปั๊บแตก <laughs> เบนมันจะหัวเราะกับพูดโนเนาะเบน ปั๊บปั๊บ เฮ้ยยิงไม่โดนอีกแล้ววะเป็นไรอ่ะ
Bang.
มาดิเบนมาดิเบน โนอะไรโนอะไร แตก
Yes.
ช่วงนี้ผมฝีมือกากแบบเอ็มไม่ค่อยดีอะช่วงนี้ ใช่ไหมเบนใช่ไหมเบน เอาใช่ดี อยู่เป็นหน่อยอยู่เป็นหน่อยเบน มาดิเบนนี่โดนหัวไปโดนหัวไปเบน talking เบน
โอ้
เฮ้ยเมื่อกี้เบนพูดได้เหรอเบนไหนเบนลองพูดดิเบน
Yes.
เออเมื่อกี้เบนปั๊บไอหมาไอหมาปั๊บนี่ one tap ไป ดูนี่นะเอาไปไหนอะเบนไปไหนอะ
หมดโอเอ็มหมดโอเป็นไม่ชอบ
อะไรอะไรเบนเบนเบนนายเก่งแล้วเบนอยู่ไหนเบนเอาเบนเอาเบนออกไหมอะอ๋อเมื่อกี้เบนกด เอ็ม กับเบน
ช่วย
ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหอัดตัวอีกแล้วอยากแบบอัดหัวเลยอะครับ
โอ้โหแม่งโป
โปอะไรเบนไม่ได้โปเบน ปั๊บวางเป้า
เกลียดคนนี้อ่ะ
อะไรเบน แตกหัวไม่ได้เบน
โอ้ คนนี้โคตรกล่องเลยอ่ะชอบ
<laughs> จริงเหรอเบนเดี๋ยวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวข้ามไปเบน
ได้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 
มาดิเบนมาดิอยู่ไหนอะเบนอยู่ไหนเบนเบนอยู่ไหนอ่ะเบนฆ่าดิเบนเบนฆ่าดิเอ้ยอย่าฟันหลังเอ้ยอย่าฟันหลังโอ้ยเบนไอหมาชั่วไอหมาชั่ว มันหัวเราะดูมันหัวเราะดิคนดู นี่โดนแปรโดนไปเบน
โอ้โห
ปั๊บ โอ้ยสามร้อยสิบอุตส่าห์ไม่ได้ปั๊บ อย่างนั้นก็โดนหัวว่ะ เบนไปไหนเบนทำไมไม่เดินมาตรงกลางอ่ะ <laughs> เนาะเดี๋ยวนี้เบนเปลี่ยนเสียงแล้วเบน <laughs> ไหนอยู่ไหนวะเบนเอามาเอามาดิ เออเบน เอ้ยยังไม่โดนได้ไงอ่ะโอ้ฝีมือไอเบนมันอย่างกากเลยเมื่อกี้ผมยิงไม่ได้ผมยิงไม่โดนปั๊บเอ้ยไม่โดนมาดิเบนมาดิเบนไอเบน แตกนี่ไอเบนโดนนี่ไอเบนปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ หันหันซะหน่อยหันซะหน่อย เบนโดนนี่ดูนะคนดูเดี๋ยวผมจะใช้ปืนฮัตป๊อปปี้นะครับฮัตป๊อปปี้ one shot ดูนะอาจจะไม่ one shot ก็ได้อยู่ไหนวะเบนอยู่ไหนวะเบนเอามาหน่อยเบนเอามาหน่อยเจอแล้วเจอเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยยังไม่โดนเลยไอ้อ้า โอ้ยเบนไม่ทักสิทธิ์ด้วยว่าเบนได้ได้ <laughs> เบนเบนอยู่ไหนเบนเอามันเอามันเต้นเสร็จแล้วเอามันเต้นไวจังวะ
ไม่ตก
นี่ไอ้เบนโดน โอ้ยเกือบตายโอ้โหอยู่ไหนเบนอยู่ไหนเบนอยู่ไหนเบนจู้เบนไปเบนมาปั๊บ อุ้ยเอาเอาไอ้เบนกด M ไหมอ่ะน้องเบนโอ้เบนกด M ไหมอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เอาเบนกด M อีกแล้วอ่ะไอ้เบนเบนจะกด M ทำไมอ่ะเบน นี่โดนไปโดนไปเนี่ยโดนหัวเนี่ยเบนกำตามทันแบบกด M หลายรอบไง เบนกำตามทันเนี่ย เอ้ยเอาเบนจะกด M อีกแล้วอ่ะไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยเบนไม่ไหวเลยเบน เอาเบนอย่ากด M ดิเบนมันไม่หนุกมันไม่มันนะมันไม่มันมันไม่หนุกอ่ะ อย่ากด M ดิอย่ากด M โอ้โหไม่ไม่โดนหัวถ้าแบบโดนหัวจะแบบเท่มากเลยนะนี่นี่บาปืนอะไรบ้า A off ใช่ไหม เอ ดับเบิลยู พี แล้วแบบยิงให้โดนหัวนะครับดูนะ เอามาดิเบนเอามาดิเฮ้ยเบนเบนอย่าลอยนะเบนเบนอย่าลอยนะเว้ยเบนอย่าเบนอย่าลอยนะเว้ยเบน Free Fire มา Free Fire เฮ้ยเฮ้ย เบนแม่งเล่นอย่างไม่เล่นมีดอ่ะเบนเก่งมีดมาจากไหนวะเบนเก่งมีดมาจากไหนวะเบนเบนอยู่ไหนวะเบน เฮ้ยมาดิเบนโดนหัวแปรดูนะไอเบนดูนะ
ให้ลักกี้อ่ะ
เฉยเลยเบนเบนอยู่ไหนวะเบนออกมาดิออกออกมาดิเบนออกมาดิ อ้า เฮ้ยไอเบนไอเบนมันเก่งมีดจังวะคนดู เฮ้ยมาดิปั๊บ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 โดนปั๊บปั๊บโอ้ไม่โดนหัววะเฮ้ยช่วงนี้ผมแบบไม่ค่อยเก่งอาร์เซนอลเลยอะลัคกี้อะไรเบนเมื่อกี้ผมเมื่อกี้เมื่อกี้บีเสียไปเจ็ดยิงไม่โดนหัวนะเบน นี่มันช็อตมันช็อตเป็นยังไอเบนพี่บีเสียไปเจ็ดเก่งเปล่า อะไรเบนบ่นเลย เอาเบนกด M ทำไมอ่ะ โอ้ผมผมไม่เล็งหัวเลยว่ะ ไอเบนตก เบนเบนตกโลกเบนตกโลก ปั๊บปั๊บเฮ้ยเบนแม่งก็โหดเพิร์ดไอเบนแม่งก็โหดเพิร์ดว่ะไอเบนเดี๋ยวนะคนดูดูนะ โอ้ตาย ไม่ได้เบนไม่ได้เบนเบนอยู่ไหนวะเบน โอ้ผมไปยิงตัวนั้นดำเพื่อเลยวะ นี่ไอเบนโดนไอเบนโดน
ลงมือลงมือ
ไม่ได้รักกี้แค่แบบทำบุญเยอะเฉยๆ ไอเบนได้ ไอเบน โอ้ยเบนมันอยู่ข้างบนอ่ะเบนเบนอยู่ข้างบนนี่โดนหัวแปรโอ้โหขนาดผมยิงโดนหัวได้ไงวะเนี่ยนะคนดูงงมาก นี่ โดนหัวโดนหัวแปรปั๊บปั๊บไอ้ไม่โดนหัวคราวนี้โดนหัวไอเบนทักษิณนะเบนไอเบนนี่ทักษิณนะเบน โอ้ยยิงไม่โดนหัวโอ้ยยิงโดนอากาศแทนยิงโดนก้อนเมฆเมื่อกี้ยิงโดนก้อนเมฆ ไอ้ไอเบน เบนทำไมทำกับเราแบบนี้วะเบน โอ้ยยิงไม่โดนเอายิงไม่โดนอ่ะยิงไม่โดนนะ หัวร้อนละเฮ้ยนี่โดนไปเบนเนี่ยโอ้โหบอกแล้วอย่าเล่นลิ้นอย่าอย่าเล่นลิ้น ปั๊บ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 อยู่ไหนวะเบนอยู่ไหนวะออกมานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอย่างน้อยก็โดนหัวว่ะปั๊บปั๊บปั๊บ เบนไม่ออกมาว่ะเอาเบนตกโลกไหมวะเบนเบนตกโลกไหมอ่ะ ไม่โดนหัววะ นี่ อย่างโหดกระโดดถีบอย่างโหดกระโดดถีบ แตก มาตอนนี้นะครับผมได้ปืนทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปไอ้เบนโดนยิงหัวสามร้อยสิบองศา คนดูเบนเบนมันทำอะไรมันอ่ะมันมันแบบทำแบบนี้ทำไมอ่ะเบนเบนเมื่อกี้เบนเบนเบนหาหน้าแบบนี้ทำไมอ่ะเบน ก็เป็นไงเบน thank you มากที่ทักมาให้หนึ่งหนึ่งก็โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจบไปกันด้วยครับผมสวัสดีครับอย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ซียา จุ๊บว่าอย่าลืมดูคลิปหน้าด้วยนะครับ